ของสวนพาให้เบิ่งเต็มๆเลยพี่น้องครับเนี่ย
<laughs>
นี่ผลผลิตจากไร่อีกสองสามมื้อสิได้เก็บเนาะ แดงครับหวานเจี๊ยบผมซิมแล้วครับในจานนี้ครับสุดยอด
ได้ขาด
แตงโมสดๆจากสวน พี่น้องบ่ต้องลังมาซื้อเด้อครับเรามีเถ่าแก่แล้วครับ เราบ่ขายครับ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องหม่องนี่อีสานครับ มื้อนี้ก็สายเลาะอีกแล้วพี่น้อง แต่ว่ามันเลาะเขตบ้านใดก็บ่รู้ครับมันเป็นกลาง ที่ราบลุ่มทงบางใหญ่ครับมาพ้อ ปลาหมักโมหรือว่าแตงโมเพิ่นครับปลาบักใหญ่ที่สุดที่เคยเห็นล่ะครับ ในโคงเขตแถวบ้านนี้ล่ะครับ ก็ถือว่าปลายางใหญ่อะพี่น้อง กับพ่อเจ้าของเพิ่นได้เว้ากับเจ้าของเพิ่นนั่นล่ะพี่น้องแต่ว่าเพิ่น ขอสงวนลิขสิทธิ์ ทั้งหน้าทั้งซื้อเด้อครับได้ยินได้เสียงก็เอาแล้วเนาะครับหน้าเนาะ เอาครับก่อนอื่นก็ชมสวนเราเลยครับนี่ ถามข้าวถามเขาแล้วก่อนครับเป็นไม้จังไดคือได้มาปลูกทั้งภาคอีสานครับ
ก็พอดีลุง เข้ามาได้ครอบครัวอยู่นี่มีที่อยู่นี่ก็ เขาชวนมาทำก็เลยลองมาทำแบ่งกัน
อ๋อ นี่ครับเดี๋ยวก็สิเบิ้งหมักแตงโมไปเรื่อยเนาะนานเนาะ เอาก็ให้เราเว้าไปกับเบิ้งแตงโม
อืม
เบิ้งหน่วยหมงโมแล้วก่อนพี่น้อง ปลูกแตงโมเป็นมืออาชีพเลยบ่ครับเจ้า
ก็ทำแตงโมโดยตรง
โอ้พี่น้องก็สิฟังสำเนียงเราแปลกๆเลยครับ
อืม <laughs>
อีสานเจอภาคกลางเนี่ยพี่น้องสองภาษาเลยครับไผเบิ่งคลิปนี่
เออ ลองมาทำ จะลองมาทำดูแถวภาคอีสานดูบ้าง
โอ
อื้มว่าดินจะดีขนาดไหน
โอ้
ทำแตงลูกใหญ่ไหมก็เลยลองมาทำดู
แล้วลองทำแล้วผ่านบ่ครับดินจังซี่ครับ
ก็โอเค ดินเต็มร้อย
นี่นี่เบิ่ง ดินเต็มร้อย
อ่า
แต่ก่อนแถวนี้เพิ่นเฮ็ดหยังครับก่อน
โอเค ตอนแรกก็ทำอ้อยอยู่
ที่มาปลูก อ๋อแต่ก่อนก็เป็นไร่อ้อย
อ่า ก็เจ๊งอ้อยนั่นแหละ
ในเนื้อที่จากไร่ครับเนี่ย
สามสิบ
สามสิบไร่
สามสิบไร่
อันนี้ฟังนี่เด้อพี่น้องแต่ฟังนี่ก็ถือว่าใหญ่แล้วเด้นะครับ
ฝั่งนี้ก็เก้าไร่
ฟังนี่เก้าไร่
อ่า
แล้วอีกฟังพี่ครับเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยเบิ่งว่าเบิ่งหน่วยมันก่อนก็ปลูกมังโมยากบ่ครับไปสิเขา
อ๋อ
เอาครับ
มันก็ปลูกไม่ยากหรอกแตงโมอ่ะเพราะว่ามันขึ้นอยู่ที่เรา
นี่ครับเบิ่ง
ทำตาม เทคนิคเนี่ยนั่นเอง การเพาะการอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อการการเริ่มปลูกนี่ต้องเพาะก่อนแม่นบ่ครับ
อืม เริ่มต้องเพาะก่อนเพาะลูกกาให้ได้ก่อนดีกว่าแต่ใช่พอใส่ถาดเพาะเลย
เพาะใส่ถาดดีครับ โอ้ใส่ถาดเพาะจากมือค่อยลงหลุมได้ครับ
ก็ประมาณสิบ สามวันถึงสิบห้าวัน
โอ้สิบสามถึงสิบห้าวันลงลง
อืม ก็แล้วแต่เราพร้อม เราพร้อมแต่อย่าให้เกินกว่านั้นถ้าเกินกว่านั้นคือกล้าแก่เราก็จะไม่ดี
ลงพื้นได้ โอ้ กาแกก็บ่ดีอีกต้องระยะสิบสามถึงสิบห้าวัน
อ่า ใช่
นี่พี่น้องครับเบิ่งไว้ครับ โอ้ลืมถามไปนี่มันเขตบ้านใดครับเนี่ย
บ้านแท่น
เขตอำเภอบ้านแท่น
อำเภอบ้านแท่น
เราซื้อบ้านดิ
บ้านอะไรนะบ้าน อะไรตำบลอยู่ตำบลสะพังนี่แหละ
โอ้ตำบลสะพังแต่จำบ้านบ่ได้เนาะเราบ่แม่นคนพื้นที่ครับ
อืม จำบ้านไม่ได้ เออไม่
ผมก็บ่รู้คือกัน
<laughs> เพราะผมก็ไม่ใช่คนพื้นที่
นี่นี่ครับเบิ่งพี่น้องเอาให้เบิ่งนี่
อืม
ฟังนี่ก็ยี่สิบกว่าไร่เห็นบ่ครับนี่
ยี่สิบกว่าไร่
สำหรับแตงโมนี่ครับถือว่าแปลงใหญ่ที่สุดแล้วครับที่ผมเคยเห็นมาที่เคยเว้าไปว่าหันนะพี่น้อง เอาการปลูกแตงโมนี่เป็นพันธุ์อย่างนี้ครับ
ก็มี
นี่เบิ่งพี่น้อง
อ่าโอบามา
อันนี้พันธุ์โอบามา
อ่าโอบามา
โอ้เบิ่งพี่น้อง
โอบามา
บ่แม่นหน่วยน้อยๆนี่ครับนี่เบิ่งคักๆเลยครับ ขออภัยในความสั่นด้วยครับเดี๋ยวจับได้บ่ครับ
ได้ครับได้ครับ
นี่ครับโอ้เบิ่งมือผมด้วยครับ ราคาเป็นไงครับช่วงนี้ยืนพื้นเป็นกิโลหรือจังใดเป็นหน่วย
ก็เป็นกิโลครับตอนนี้
โลละจากบาทครับ
ตอนนี้เรื่องราคานี่ยังไม่ลงตัวเพราะว่ารอฟัง
อ๋อ
วันตัดอีกทีนึง
อ๋อเป็นเป็นการขายแบบใดครับขายเองหรือว่าขายเมาครับเนี่ย
อ่า ก็ค่ายเมาเลย
ขายเมาเลย
อ่าเมาถ้ามีคนมารับเลย
โอ้นี่เบิ่งพี่น้องครับเบิ่ง
อ่า ขึ้นเป็นกิโลนี่แหละจะเมาเลย
พันนี่พันพันโอบามาครับแล้วว่ามันบางใบครับเนี่ยกว่า นี่แต่หน่วยใหญ่ๆเนี่ยที่หลายขนาดนี้ปลูกจากสายพันธุ์ครับ
สามพันห้าพันก็จะมี
สามพันพันอย่างนี้ครับ
อ่าตอร์ปิโดซอนย่า
ตอร์ปิโด สอนยา
แล้วก็โอบามา
โอ้
อืม ซอนย่าอยู่ฝั่งอันนี้
ตอร์ปิโด ตอร์ปิโดซอนยาโอบามา
อืม
อันนี้พันอย่างก็ครับนี่
อันนี้ซอนย่า
โอ้นี่ซอนยาที่เป็นลายๆจังซี่เนาะ
อืม อืม
เอาพี่น้องมาเบิ่งซอนยาครับ แต่ว่าซอนยาสิน้อยๆก็จีครับนี่เลี้ยงเลย
เออมันนี่ลูกผสมอยู่ด้วยเพราะว่าตรงนี้ก้ามันจะหมด
โอ้ลูกผสม
ซอนย่าต้องไปตรงนู้น ไอ้ตรงนี้มันเอาลูกก้ามาปะปลูกรวมกันมันก็เลย
อ๋อมันเลยเป็นสองพัน
<laughs> เลยเป็นไล่ๆ
เป็นตอร์ปิโดพร้อมอันนั้นบอกตอร์ปิโดครับยาวๆเรื่อยๆ
พัน อ่านะเป็นตอร์ปิโดมัน
เอาพี่น้องครับไปเบิ้งอันนี้ซ้อนหญ้าแมันบ่ครับนี่
ซอนย่าครับนี่ซอนย่า
นี่ครับซ้อนหญ้าจะเป็นจังซี่เด้อพี่น้อง หน่วยสิออกเป็นเอ่อ
ตอนปลูกไม่ได้แยกก้าไม่ทัน
นี่ แยกกาบ่ทันอันนี้ก็จะเป็นตอร์ปิโด
อ่านะตอร์ปิโด
ฟังว่าหันดำๆในโอบามาพี่น้องพันใดราคาดีก็มูครับอะไร
ตอนนี้ก็มีซอนย่ากับตอร์ปิโดเนี่ยราคาค่อนข้างจะดีหน่อยนึง
โอ้ เอานี่ครับเป็นพันธุ์ที่ราคาดี มองนี่ร่องนี่มันบ่งามยางได้ครับว่าร่องว่าหันมันงามพี่น้อง การเหยียบในหมองโมแล้วครับ นี่ครับเนี่ยที่ยิ่งใหญ่อลังการนี่เลยพี่น้อง เลี้ยงโลกมาแล้งได้ครับเป็นยังไงครับการปลูกแตงโมเนี่ย
ก็ ก็จะมียาฆ่าแมลงอะไรพวกเนี้ย
โอ้
ปะปนกันไปกับพวกอ่าฮอร์โมนที่เราฉีด
ครับ เป็นเน้นฮอร์โมน
เราจะฉีด เน้นฮอร์โมนที
ฮอร์โมน่
ที่ช่วย ฆ่าแมลงได้บ้างอะไรได้บ้าง
อ๋อ
มันก็ต้องเน้นมันเน้นพวกฮอร์โมนหน่อย
เน้นฮอร์โมนแต่ว่าสารเคมีกับทิมบ่ได้ดอกแม่นบ่ครับ
มันก็ต้องมีอยู่บ้าง
เพราะว่าปลูกขนาดนี้เนาะครับปลูกเป็นอาชีพวันนี้ที่ทิมสารเคมีก็บ่ได้กินแล้วแม่นบ่ครับเนี่ย
<laughs> ไม่นี่น่าจะไม่ได้กินแล้วนะ
<laughs>
<laughs>
เพิ่นขายน้ำท้องตลาดทั้งหลายกับเป็นบนบ่ปลอดสารจากเจ้าดอกพี่น้องครับผมฟันธงเลย
<laughs>
แต่ว่ามีอยู่อาจสิมีหน่อยแม่นบ่นะ
ใช่
สำหรับปลูกไร่สองไร่เนาะ
ไล่งานหนึ่งอะไรอย่างเงี้ย
ครับเพราะว่าเพิ่นเฮ็ดเน้นจังซั่นเพิ่นปลูกหลายบ่ได้ครับ อันนี้เด้ครับกองเฟียงนี่เด้เอามาอย่างไง
เตรียมเอามาลองพื้นลูกแตงครับ
โอ้ใกล้สิได้เก็บแล้ว
เตรียม ใกล้แล้วครับอีกสองวัน
อีกสองมื้อโอ้ผมมาปิดมือรถใส่พี่น้องครับนี่
ครับ <laughs> วันที่สิบหกสิบเจ็ดนี้ตัดแล้ว
โอ้ตั้งแต่ปลูกจนว่าเก็บนี่ใช้เวลาจากมือครับบักแตงโมเนี่ย
อ่า หก อ่าเจ็ดเจ็ดสิบวันวันที
โอ่้
สิบหกสิบเจ็ดเนี่ย
เจ็ดสิบวันคือว่านับมือไว้เลยแมันบ่ครับ
อ่าเจ็ดสิบวัน อ่านับวันไปเลยแตงมันติดล้าครับติดล้ามันไม่ใช่สี่สิบวันติดมันสี่สิบห้าวันติด
เอา พี่น้องก็ให้เบิ่งบรรยากาศครับ โอ้
มันอยู่ช่วงติดลูก
นี่ครับผู้เชี่ยวชาญของภาคกลางเพิ่นเลยพี่น้อง เขาขอสงวนสิทธิ์ไว้กันเลยบ่ได้เห็นหน้าฟังแต่สำเนียงเด้อพี่น้องเด้อ แล้วก็บ่อยากย่างเข้าไปชมพร้อมพี่น้องย่านเหยียบหมังโมแล้วครับ ก็สิเบิ่งอันพันข้างๆทางนี่แหล้วเนาะระบบน้ำนี่ครับใช้น้ำอย่างโหดครับเนี่ย
ก็น้ำบาดาลเนี่ยครับน้ำบาดาลขึ้นมาพักสระ
โอ้
น้ำบาดาลขึ้นมาพักสระ
น้ำบาดาลมาพักในสระ
อ่า
การลงทุนในเนื้อที่สามสิบไร่นี่เบิดเท่าใดแล้วครับนี่
ก็ตีคร่าวๆเลยไร่ละหมื่น
ปีไร่ละหมื่น
ไร่ละหมื่นลงทุน
แล้วคาดการณ์ว่าผลผลิตที่เป็นยังไงครับปีนี้
ตอนเนี้ย มันก็ โอเคอยู่นะ
ถือว่าดีอยู่เป็นบ่ครับนี่
โอเคถือว่าดีอยู่ถือว่าดีอยู่
นี่ พี่น้องให้เบิ่งครับอาจสิย้อนแสงจักหน่อยเด้อครับ กะว่าสิได้กำไรรอดพื้นหลายบ่ครับกะว่านี่
ก็
กะเอา
ก็น่าจะครึ่งหนึ่งนะ
โอ้นี่ครับเอา เอายางชมหมักแตงโมเลยนะไป นี่ครับพี่น้องสิเบิ่งบรรยากาศรอบรอบสวนเลยครับนี่ บรรยากาศของสวนสามสิบไร่ครับสวนแตงโมขนาดยักษ์ใหญ่เลยครับ ของเขตบ้านแท่นเนี่ยพี่น้อง ปลูกแตงโมสามพันครับ ทั้งที่เราว่าไปว่าหันละพี่น้อง ซอนย่าตอร์ปิโดกับโอบามาว่าสิล่ะครับ นี่ครับเบิ่งเด้อ อันนี้สิเป็นพันธุ์ซอนย่าเลยครับนี่ พันธุ์ซอนย่าหน่วยมันสิเป็นสีจังซี่ครับพี่น้องนี่ เราเป็นคนมาทั้งสุพรรณบุรีพวกครับเรา มาหาเซาทีเพิ่นเฮ็ดครับ ปลูกภาคอีสานแต่ก็เสียวไปขายอยู่ตลาดไทยคือเก่าครับ อีกสองมื้อเราสิมาเก็บแล้วพี่น้อง เฒ่าแก่เรานัดแล้วครับพี่น้องครับ ก็จะให้พี่น้องได้เน้นชมเบิ่ง ผลผลิตกับอันนี้แหละครับเนี่ย อาจจะบ่เห็นหน่วยมันเด้อครับแต่ว่าใบมันบางหน่วยนี่ย่างดกเลยครับ สมที่เพิ่นเป็นมืออาชีพแหละครับ นี่ครับ มีพันธุ์ซ้อนหญ้าเลยครับพี่น้อง พันธุ์ซ้อนหญ้า นี่ก็ซ้อนหญ้าครับ เนื้อที่กว้างใหญ่ครับกันย่างบ่ไหวดอกพี่น้องครับพุ่นน่ะเบิ่งเอาครับให้เบิ่งเป็นภาพรวมๆไปเลยครับ ปลูกแตงโมสามสิบไร่ครับในเขตอำเภอบ้านแท่นพี่น้อง ผลผลิตส่งขายภาคกลางด้วยครับส่งตลาดไทยครับนี่สอนยาครับ ย่างดกเลยพี่น้อง ข้อมูลต่างๆก็ได้เล็กๆน้อยๆแหละครับเพราะว่า เจ้าของเราก็บ่อยากเปิดเผยตัวตนเนาะพี่น้องเนาะต้องเข้าใจเพิ่นคือกันครับ เพิ่นให้มาถ่ายทำคลิปนี้ก็ถือว่า ขอบคุณเพิ่นเป็นอย่างสูงแล้วพี่น้อง พี่น้องก็เน้นเบิ่งความสวยงามความดกของผลมันเอาเนาะ นี่ครับ มันซ้อนหญ้าเลยพี่น้อง ระบบน้ำระบบหยังก็เป็นน้ำบาดาลครับนี่ ผ่านออกมาสูบไว้พักในสระแล้วก็ต่อยอดออกมา ระบบปุ๋ยระบบยาหยังก็ให้ผ่านระบบ สายน้ำหยดเบิดพี่น้องครับ สอบถามเรามาแล้วผ่านระบบสายน้ำครับ ของสวนพาให้เบิ่งเต็มๆเลยพี่น้องครับเนี่ย
เดิน <laughs>
นี่ผลผลิตจากไร่อีกสองสามมื้อสิได้เก็บเนาะ แดงครับหวานเจี๊ยบผมซิมแล้วครับในจานนี้ครับสุดยอด
ได้ขาดเลย
แตงโมสดๆจากสวน พี่น้องบ่ต้องลังมาซื้อเด้อครับเรามีเฒ่าแก่แล้วครับ
<laughs>
เราบ่ขายครับ <laughs> เฒ่าแก่สิให้แล้วว่าเราเลยสงวนสิทธิ์ทุกสิ่งทุกอย่างครับพี่น้อง แต่ว่าก็ขอขอบคุณเราล่ะครับเราให้ไทยทำสวนงามในโชว์สวนงามเราอยู่ครับนี่ แดงครับพี่น้อง
อื้อหือ ว่านเดียว
หวานเจี๊ยบ
อืม
ปลูกเองเจ้าของก็กินเองคือกันละพี่น้อง นี่ครับเพิ่งสีสัน
ปลูกเองกินเอง
อันนี้พันธุ์เอียงก็น่าว่าขนาด
อ่าซ่อนยา
ส่วนยาก
โอ้อันนี้ซ้อนหญ้าพี่น้อง ซ้อนหญ้าเปียกมันสิเป็นบ่เข้มเนาะ สีเขียวนี่สีเขียวจังสีครับซ้อนหญ้า
ไม่ใช่หรอก
ทำมันก่อน
อืมซ่อนยา
ครับซ้อนหญ้าพี่น้อง เป็นเปียกของซ้อนหญ้านี่ครับเบิ่งสีเปียกครับอันนั้นมันจะเป็นเข้มๆเนาะ นี่แหละครับซ้อนหญ้าครับนี่
อร่อยซ่อนยา
หวานครับ
หวาน
ขันได้แช่เย็นจังสิเย็นจัดครับพี่น้องครับ หวานเจี๊ยบเหรอพี่น้องผมชิมมาขันนะ พันนี้มันใบงามพร้อมเนาะหน่วยก็งามครับอาจจะบ่เห็นหน่วยเลยครับแต่ว่าเต็มเลยพอครับพี่น้อง ฟังนี่เก้าไรเลยครับนี่ เสียนแตงโมภาคกลางโดยตรงครับ เราจะพาชมผลผลิตแล้วครับนี่พี่น้อง ครับมีแต่หน่วยใหญ่ๆนี่ครับเป็นการปลูกแตงโมโดยมืออาชีพโดยตรงครับบ่แม่นมือสมัครเล่นแล้วพี่น้อง อีกสองมือสามมือแล้วจะได้เก็บแล้วพี่น้องครับนี่ การเก็บนี่ใช้แรงงานหลายเด้อครับนี่แม่
ก็ใช้แรงงานครับใช้แรงงานทั้งหมดเลย
ใช้หลายคนบ่ครับนี่
ก็ สามสิบสี่สิบคน
อ๋อใช้แรงงานสามสิบสี่สิบคนพี่น้อง
เอ่อที่คุยกันไว้นี่เขาจะเอามาอยู่ประมาณนั้นแหละ
โอ้เพิ่นเอารถมาเก็บเองเลยติครับ
เออ เอารถมาเลยครับ
โอ
มาเก็บกันเล้ย
เอารถมาเก็บเองเจ้าของสวนนั่งเบิ้งอย่างเดียว
อย่างเดียว
อ่าน่ะย่างชมอีกครับ เบิ้งพี่น้องหน่วยหลายหลายครับ
อันนี้กลัวแดดมัน กลัวแดดมันจะ
โอ้
ตรง
ท่านสีบ่สวยดีครับคือห่อไว้
ห่อไว้ครับ
โอ้ใบใบมันบ่คุ้มครับเราต้องห่อไว้
เที่ยวแดด เดี๋ยวแดดเผาหมดต้องวันนี้โอ้แดดแรง
แตงโมนี่ต้อง ย้ายที่ปลูกเรื่อยบ่ครับหรือจังใดครับ
ก็ดูถ้ามันไม่มีโรคมันก็
โอ
ที่เดิมก็ยังได้อยู่
้ อันนี้ถือว่า
แต่ถ้าให้ดีเราพักไว้ก่อนสักเดือนต้องเดือนเราค่อยกลับมาทำดีกว่า
อ๋อ ครับ แล้วอันนี้แต่ก่อนปลูกไว้วันนี้มาปลูกแตงโม
ใช่ครับ
ถือว่าโรคบ่ระบาดเลยบ่ครับอันนี้
ยังไม่ระบาดโรคยังไม่ระบาด
โอ้ถือว่าประหยัดต้นทุนได้หลายเนาะ
อ่ามันเป็นเจ้าแรกอยู่
โอ้เป็นเจ้าแรกที่ปลูกอยู่ครับผมเบิ่งหน่วยกันพี่น้องครับนี่ เอาครับเป็นนั้นว่าคลิปนี้ก็ฝากพ่อแม่พี่น้องไว้ซ้ำนี่แหละครับ ให้เบิ่งเป็นแนวทางเป็นคร่าวๆไปครับ เพราะว่าหมักแตงโมนี่มันก็เฮ็ดยากอยู่เนาะพี่น้อง ผู้ใดมักก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้แน่ครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมครับสวัสดีครับ